แด่พระมหามัยมุนี มหามัยมุนีเจ้าจอมสงฆ์ เมืองเก่ามัณฑะเลย์คง คู่หล้า รุ่งอรุณร่วมกันสรงพระพักตร์ ผุดผ่องเด่นดวงหน้า นอบน้อมเศียรถวาย มุ่งหมายบุญกุศลสร้างสำเร็จ พระเกศมาลาเพชรเพลิดแพล้ว มหามัยมุนีเสด็จสถิตอยู่ นำสู่สุขเกษมแล้ว ปกหล้าร่มเย็น พระมหามัยมุนี ภาษาอังกฤษเรียกว่า มหามุนิบุตดา พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของพม่า เปรียบได้กับพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของไทย และเป็นหนึ่งในห้าศาสนวัตถุที่ศักดิ์สิทธิ์ของพม่า คำว่ามหามัยมุนี แปลว่าผู้รู้อันประเสริฐ ชาวพม่าเรียกว่า มหาเมียมุนี เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องกษัตริย์ ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่เมืองบันดาเลย์ อดีตราชธานีของพม่าในยุคราชวงศ์คองบอง เดิมทีเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของยะไข่ มีตำนานเล่าว่า สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพุทธกาล โดยกษัตริย์แห่งเมืองยะไข่รับสั่งให้ก่อสร้าง องค์พระทำจากทองสำริดสูง สิบสอง ฟุต เจ็ด นิ้ว หนัก หกจุดห้า ตัน กษัตริย์ผู้สร้างทรงพระสุบินว่า พระพุทธเจ้าเสด็จมาประทานพร ให้พระพุทธปฏิมาองค์นี้ เป็นตัวแทนของพระองค์ เพื่อเป็นเครื่องสืบสานพระศาสนาไปในภายหน้า โดยในอดีต แม้เมืองยะไข่จะถูกโจมตีโดยกษัตริย์เมืองอื่นๆ ที่ทรงแสนยานุภาพเพียงไร ก็ไม่อาจจะเคลื่อนย้ายองค์พระมหามัยมุนีนี้ออกจากเมืองนั้นได้ ต้องมีเหตุให้ขัดข้องทุกครั้งไป จนกระทั่งถึงรัชสมัยพระเจ้าประดุง แห่งราชวงศ์คองบองสามารถตีเมืองยะไข่ได้ และได้อัญเชิญพระมหามัยมุนีออกจากเมืองยะไข่ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ภายหลังการสถาปนากรุงเทพมหานคร และการปราบดาภิเษก ขึ้นเถลิงถวัลย์สิริราชสมบัติ ของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สองปี โดยล่องตามแม่น้ำอิระวดีมายังเมืองบันดาเลได้สำเร็จ พระมหามัยมุนีจึงได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองบันดาเลเป็นการถาวรนับแต่นั้นเป็นต้นมา และด้วยความเชื่อว่าพระพุทธมหามัยมุนีนี้เป็นพระพุทธรูปที่มีชีวิต เพราะด้วยเหตุที่ได้รับประทานพร บางตำนานก็เล่าว่าได้รับประทานลมหายใจจากพระพุทธเจ้า จึงมีประเพณีล้างพระพักตร์ถวาย โดยทุกเช้าเวลาประมาณ ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา คือตีสี่ พระมหาเถระและสาธุชนทั่วไปที่ศรัทธา จะมาทำพิธีล้างพระพักตร์ด้วยน้ำอบน้ำหอมผสมทานาคาอย่างดี พร้อมกับใช้แปรงทองแปรงที่พระโอษฐ์ เสมือนหนึ่งแปลงพระทนถวายพระพุทธเจ้า ก่อนใช้ผ้าจากศรัทธาสาธุชนถวายมาเช็ดจนแห้งสนิท พร้อมใช้พัดทองโบกถวายเป็นอันดี เสมือนหนึ่งได้อุปถากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยังทรงพระชนชีพอยู่จริงๆ อนึ่ง องค์พระมหามัยมุนีมีการปิดทองซ้ำแล้วซ้ำอีก จนเป็นรอยย่นตะปุ่มตะป่ำไปทั้งองค์ ซึ่งหากเอานิ้วกดลงไป ก็จะรู้สึกได้ถึงความอ่อนนิ่มของทองคำเปลว ที่ปิดทับซ้อนกันนับเป็นพันๆหมื่นๆชั้น ตลอดระยะเวลาเนิ่นนานกว่าศตวรรษ ทำให้พระมหามัยมุนีมีอีกพระนามหนึ่งว่าพระเนื้อนิ่ม